สวัสดีครับ ผมเอ็มพระราม8นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนแยกแท้เก๊เหรียญหลวงพ่อเงินไหลมาเทมานะครับ มาดูกันครับว่าแยกกันตรงไหนว่าองค์ไหนแท้องค์ไหนเก๊นะครับ ด้านหน้าของเหรียญตรงแขนองค์พระจะมีเส้นขนแมว2เส้นนะครับ วิ่งทะแยงมุมเส้นคมๆแต่ของเก๊จะไม่มีนะครับพลิกมาด้านหลังให้เราดูที่รูเจาะของเหรียญนะครับ จะรูเล็กนะครับ ถ้ารูใหญ่ๆแบบนี้เก๊เลยนะครับ และให้เรามาดูตรงข้างแขนของหลวงพ่อนะครับ จะมีเสี้ยนวิ่งทะแยงมุม 45 องศาลงมาทั้งเหรียญตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยนะครับ เหรียญเก๊เส้นทะแยงมุมเสี้ยนแบบนี้ยังไม่ติดนะครับ พลิกมาดูที่ตัวตัดนะครับ ตัวตัดของเหรียญแท้จะหนานะครับ เหรียญเก๊จะบางนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาหล่อยันตัวตัดเลยนะครับ ดูดีๆ ตัวตัดเขาจะไม่คมนะครับ ตัวตัดเขาจะเบลอๆดูให้เหรียญหนาและตัวตัดคมๆนะครับ จ่ายตังค์ได้เลยครับ คิดจะปล่อยพระคิดถึง M พระราม8นะครับ แอดมาได้ที่ @m88 ตัว อย่าลืมใส่แอดนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ